สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนายชินนัย สร้อยจันดาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีวันนี้เราจะพามาชม การฟักหอยเชอรี่สีทองที่ใครๆเขาบอกว่ายากและตายส่วน ที่วิทยาลัยของเรานี้ ง่ายนิดเดียวเองครับ โดยวิธีการที่หนึ่งนะครับก็คือฟักแบบธรรมชาติเราก็จะวางไข่ไว้ ให้หอยนี่ฟักเองนะครับ วิธีการที่สองก็คือ เราจะนำหอยเชอรี่มาอบนะครับ ที่ อุณหภูมิที่สูงจะทำให้หอย ฟักเร็วนะครับ ส่วนวิธีที่สามเราก็ทำคลอดนะครับ วิธีการทำคลอดนะครับเราดูลักษณะของ รังนะครับที่จะเป็นขาวๆและบางตัวก็จะเห็น เป็นตัวเลยนะครับแล้วก็ จุ่มลงน้ำเลยครับแล้วก็ฟักทำคลอดนะครับ สังเกตดูก็จะมีหอย หล่นลงไปนะครับ นี่คือการทำคลอดนะครับ ส่วน ในบ่อของเราก็จะมีการเปิดน้ำซึ่งจะทำให้เพิ่มออกซิเจน ในน้ำทำให้ หอยเกิดการเจริญเติบโตที่เร็วขึ้นนะครับ ส่วนหอยในบ่อนี้ก็อยู่ประมาณ4วันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพามาชม หอย15วันนะครับของเรา ซึ่ง ในการเพาะนี้ของเราจะมีสูตรของเรานะครับ จะพามาชม หอยอายุ15วันนะครับ ใน15วันนี้ ก็ อายุของหอย ที่ได้อายุ15วันแล้วเราก็จะเริ่มให้หัวอาหารนะครับเป็นอาหารหมู อาหารปลาดุกนะครับ ส่วนหอยตัวนี้ก็จะเป็น หอยที่มีอายุ1เดือนนะครับ ก็จะเป็นอ่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็มีสูตรของเรานะครับ
หนาแน่น ปล่อยอะไร
ซึ่งอัตราการปล่อยในอ่างนี้นะครับก็คือ1 คูณ 3เรามีวิธีการของเราก็คือ การที่เราเพาะได้ลูกหอยนี่ ซึ่งมีอัตราสูงมาก เพราะสูตรของเรานะครับก็อ่างนี้ก็จะอยู่ในประมาณ 14,000 ตัวนะครับอ่างขนาด1 คูณ 3 เมตร ก็ติดตามชม EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ